สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูผลกันนะคะพี่พี่จ๋าของเมื่อวานเนาะวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งแอนให้วิ่งรูดที่หก สอง หนึ่งนะคะ เน้นไปที่หกนะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจออกหนึ่ง สาม สองนะคะพี่พี่จ๋า หนึ่ง สาม สองเด่นที่สองมาเด่นที่หนึ่งมามาในหลักร้อยนะคะสำหรับบน ส่วนล่างห้า หกเด่นที่หกวิ่งรูดที่หกมานะคะ สาม สอง แอดมีสอง สามนะคะส่วนห้า หกไม่มีเนาะมาเฉพาะตัวเด่นหกนะคะสำหรับในรอบพิเศษศูนย์ สาม เจ็ดนะคะแอดหลุดไป ล่างสอง สาม สอง สาม สาม สองมาแบบเด้งๆเลยนะคะ <coughs> ในรอบปกติ ศูนย์ สาม หนึ่งนะคะล่างเก้า สอง เก้า สองคู่กับหก สองนะคะตัวที่แอดเน้น ส่วนหนึ่งเนาะวิ่งรูดที่หนึ่งมา แต่ว่าหนึ่ง สามไม่มีนะคะ อันนี้ก็เข้าในรอบปกตินะคะส่วนในรอบ วี ไอ พี เจ็ด เก้า เก้า ล่างเก้า สี่อันนี้แอดหลุดไปนะคะมาในสามหน่อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกตินะคะพี่ๆจ๋า ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตาม อ่าชุดโค้งสุดท้ายหรือใบเขียวของแอดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ สองนะคะดูแอดเขียนวันที่ผิด <coughs> อันนี้ของวันที่สอง มีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือลุ้นได้สี่หน่อยเนาะเข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง ห้า ศูนย์นะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะเน้นไปที่หนึ่ง ท่านไม่ชอบหนึ่งก็ นำห้ากับศูนย์ไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับหนึ่ง หนึ่งแอดให้ไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าสามนะคะ ส่วนศูนย์นะคะพี่ๆจ๋าห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะอ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นทีนี้มาดูกันว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ชอบค่อยตามแอดนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับเด่นที่หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสี่ ห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ